มีหลายความเชื่อนะครับว่า ของเก่าในสมัยโบราณนั้น มักจะมีวิญญาณติดมาอยู่ด้วย เพราะว่าสิ่งนั้นนะ ผ่านมือผู้ใช้หลายท่านหลายคน แล้วก็ผ่านมาหลายปี อะไรที่จะสิงสถิตอยู่ในนั้น ก็มักจะมีเสมอ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้นั้นเป็นเรื่องราวของ คนที่ทำอาชีพรับขนของเก่า แกชื่อว่าคุณเอกครับ คุณเอกเนี่ยเป็นชายวัยกลางคน อาศัยอยู่ในจังหวัดนนทบุรี คุณเอกเป็นคนที่ทำหน้าที่ในการรับขนของเก่าตามบ้านเก่าๆ อาคารร้าง และโกดังที่เลิกกิจการ งานของเขาเนี่ยมักจะทำงานกับคนที่ไม่เอาของสิ่งนั้นๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็น คนที่ต้องการที่จะทิ้ง หรือคนที่ต้องการจะเอาไปขาย คุณเอกก็มีหน้าที่ในการขนย้ายให้กับคนนั้นๆ ซึ่งยกตัวอย่างสินค้าของคุณเอกที่แกไปขนบ่อยๆ ก็จะอย่างเช่น พวกโต๊ะไม้ ตู้เอกสาร เครื่องใช้ไฟฟ้าที่พัง หรือของที่มีฝุ่นหนาเป็นนิ้วๆ คุณเอกก็จัดการได้หมดครับ นิสัยของแกก็คือ แกเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผี หรือเรื่องโชคลาภ แค่คิดว่า ของที่แกสามารถขนย้ายและทำเงินให้กับแกได้ แกก็รับหน้าที่ในการ ขนย้ายทั้งหมด แต่มันมีอยู่งานหนึ่งนะครับ เป็นงานที่ จะเปลี่ยนความคิดของคุณเอกเกี่ยวกับเรื่องผีไปตลอดชีวิต วันนั้นเป็นวันอาทิตย์นะครับ เหมือนจะเป็นวันพักของคุณเอก แต่ว่าในเมื่อมีงานเข้ามา คุณเอก ที่ยึดถือมั่นในอาชีพของการขนย้ายของเก่าก็ต้องรับงาน เพราะว่า ไม่รู้ว่าในอนาคตนั้นจะมีงานดีๆแบบนี้อีกไหมนะครับ ปลายสายเธอโทรเข้ามาครับ ว่าต้องการให้คุณเอกเนี่ย ขนของจากบ้านไม้เก่าในจังหวัดนนทบุรี ย้ายไปที่จังหวัดข้างเคียง ปลายสายเป็นเสียงของผู้หญิงครับ เธอไม่ได้บอกชื่อ แต่ว่าเธอจ่ายเงินค่าจ้างให้กับคุณเอกเรียบร้อย ทั้งที่งานของคุณเอกก็ยังไม่ได้เริ่มต้นขึ้น เธออธิบายงานคร่าวๆก่อนนะครับว่า ให้ขนของจากสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นบ้านสองชั้น ที่ปิดร้างมานานกว่า10ปี เธอบอกเพียงว่า ให้ย้ายของออกจากห้องใต้หลังคาทั้งหมด แล้วเอาไปวางที่โกดังในจังหวัดข้างเคียง ส่วนเงินค่าจ้างนั้น คุณเอกสามารถเรียกร้องเท่าไหร่ แกก็จะยอมจ่ายให้นะครับ แต่ขออย่างเดียวว่า ห้ามถามอะไร ขอแค่ขนไปให้หมด คุณเอกรับงานนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าค่าจ้างของมันนั้นดีผิดปกติ ในที่สุด คุณเอกก็เดินทางมาถึงบ้านที่ต้องการที่จะขนของนะครับ เขารู้สึกว่าบ้านนั้นน่ะเงียบมากเกินไป เหมือนกับว่ามีสายตาคนมองออกมาจากประตูบ้านตลอดเวลา แต่ก็ตามนิสัยของคุณเอกเลยครับ แกก็คงไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อะไรมากมาย ทำให้แกแทบจะไม่ได้คิดอะไรนะครับ คุณเอกแกเดินขึ้นไปบนบ้านนะครับ ผ่านชั้น1ไปชั้น2ไป แกทำการเปิดไฟเพราะว่าต้องการใช้ความสว่าง ในการขนของออกไปจากบ้านหลังนั้น บ้านหลังนั้นเนี่ยลักษณะของรกกระจัดกระจายมาก ก็คงจะเป็นบ้านที่ถูกปิดร้างนานกว่า10ปี สภาพก็คงจะเป็นอย่างนี้ ไม่มีแม้แต่คนมาดูแล ไม่มีแม้แต่เจ้าของบ้านก็ไม่ได้จ้างแม่บ้านเข้ามาเก็บกวาดเช็ดถู คุณเอกไม่ได้สนใจอะไรครับ แกเดินผ่านชั้น1ขึ้นไปชั้น2 มุ่งตรงไปยังห้องใต้หลังคา เพราะว่าหน้าที่ของแกนั้นมีแค่นั้น ห้องใต้หลังคานั้นมีฝุ่นจับเต็มไปหมด มีตะเกียงเก่า มีพัดลมโบราณ เสื้อผ้าเก่าๆ ของเป็นกองๆ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่โดดเด่นที่สุด มันเป็นลักษณะของกล่องไม้ครับ ขนาดใหญ่เหมือนกับโลงศพ มันถูกปิดด้วยตะปูเก่าๆ มีกลิ่นแปลกๆ ออกมาจากด้านในของกล่องไม้นั้น เหมือนกับมันไม่ใช่กลิ่นเหม็นนะครับ แต่ว่าเป็นเหมือนกับกลิ่นของน้ำยาอบไทย ผสมกับความดิบชื้นแปลกๆ กลิ่นนั้นออกมาจากกล่องไม้ขนาดใหญ่นั้นนะครับ คุณเอกเนี่ยทำการเคลียร์ของที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยออกก่อน ก่อนจะวนมาจัดการกับเจ้ากล่องไม้ขนาดใหญ่นี้ พอแกแตะกล่องไม้ขนาดนั้น เหมือนกับว่าแกกำลังจับก้อนน้ำแข็งอยู่ กล่องไม้นั้นนะมันเย็นมาก ทั้งที่แดดของตอนบ่าย ส่องตรงไปหาห้องใต้หลังคา คุณเอกแกเริ่มรู้สึกไม่ดีนะครับ แต่ก็ต้องบอกกับตัวเองว่าของเก่ามันก็แบบนี้ มันก็แปลกๆเหมือนกันทั้งหมด เป็นคนที่ปลอบใจให้กับตัวเองได้เก่งมากนะครับ บวกกับการที่มีความคิดไม่เชื่อเรื่องผีสางอยู่แล้ว แกก็ทำการยกกล่องไม้ลงมาคนเดียวนะครับ น้ำหนักของกล่องไม้นั้นมันผิดปกติ แต่โดยการที่เป็นอาชีพของคนทำหน้าที่ในการขนย้ายอยู่แล้ว ก็ทำให้สามารถยกไอ้เจ้าสิ่งนั้นที่หนักนั้นลงมาได้นะครับ จากห้องใต้หลังคา แต่แกคิดในใจมันหนักผิดปกติ เหมือนกับว่าแกกำลังยกร่างของใครบางคนอยู่ ข้างในมีการเคลื่อนไหวขยับเล็กน้อย พอแกขนออกมาจากบ้านแล้ว แกก็วางมันไว้บนรถกระบะคู่ใจของแก แกหันกลับไปดู รู้สึกว่าเหมือนมีเงาของคนยืนมองอยู่บนระเบียงชั้นสองของบ้าน เงานั้นเป็นเงาลางๆของผู้หญิงผมยาว บอดี้เนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนะครับ คุณเอกคงคิดว่าตาฝาด แกก็เลยทำการขยี้ตาตัวเอง และพอมองกลับไปอีกทีก็ไม่ได้เห็นว่ามีใครนะครับ กว่าจะทำอะไรเสร็จ ขนของขึ้นรถกระบะของตัวเองเสร็จ ตั้งแต่เช้ายันเย็น พระอาทิตย์ก็เริ่มจะลับขอบฟ้า พอทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง แกก็ทำการมัดเชือกกับของที่อยู่หลังกระบะนั้น ไม่ให้ขยับไปไหนครับ แกทำการขับรถออกจากบ้านร้างสองชั้นที่ปิดมานานกว่า10 ปี วางแผนเส้นทางจากจังหวัดนนท์ไปสู่จุดหมายปลายทางนะครับ ซึ่งในระหว่างขับไปนั่นเอง คุณเอกก็สังเกตในกระจกมองหลัง ฝาไม้ของกล่องไม้นั้นค่อยๆเปิดออก ประดังมีคนดันฝากล่องนั้นออกจากด้านใน คุณเอกรีบดึงรถเข้าข้างทาง และเดินไปดูด้านหลัง แต่พอเดินไปดูในกล่องไม้ มันก็ปิดสนิทเหมือนเดิม ตะปูเก่าๆก็ยังถูกตอกอยู่ครบ แกสูดหายใจลึกๆครับ ถึงแม้ว่าจังหวะนี้นั้น แกจะไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ก็ตาม แต่มันก็ตั้งให้แกต้องตั้งสติให้มากขึ้นกว่าเดิม แกขับรถต่อไปตลอดทาง ตลอดทางนั้นอยู่ๆก็มีควันเย็นบางอย่าง ลอยมาจากร่องของกล่องไม้ที่เหมือนกับโลงศพที่แกขนมาด้วย ลักษณะเหมือนกับกลิ่นควันของธูปจางๆ ทั้งที่ในรถนั้นก็ไม่ได้มีธูปหรือสิ่งของที่ทำให้เกิดควันของธูปอยู่ แน่นอนว่าจังหวะนั้นคุณเอกก็ต้องบอกกับตัวเองอยู่แล้วว่าเหตุการณ์มันไม่ปกติ แกรีบขับรถไปที่จุดหมายปลายทางด้วยความเร็วที่แกไม่เคยทำมาก่อน ความรู้สึกของคุณเอกตอนนั้นทั้งหวาดกลัวทั้งระแวง แต่ด้วยความที่แกเป็นคนไม่เชื่อ ทำให้แกมีความรู้สึกโกรธขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แบบอารมณ์อยากจะลองดีกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่ากลิ่นธูปนั้นนะ มันแรงมากๆ และแกก็ต้องสูดดมมันไปตลอดจนสุดทาง ถ้าหากเทียบกับคนเราเองนั้น ก็เหมือนกับการที่คนเราขับรถเป็นเวลาหลายชั่วโมง แต่ก็ต้องทนกับกลิ่นอะไรบางอย่างที่ไม่พึงประสงค์ ในที่สุด คุณเอกก็มาถึงจุดหมายปลายทาง จุดหมายปลายทางนั้น คนจ่ายเงิน ก็ไม่ได้บอกว่าสถานที่นั้นมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ แต่เธอเพียงแค่ส่งพิกัดมา ปรากฏว่าเมื่อมาถึงนั้นมันเป็น โกดังเก็บของเก่า โกดังเก็บของเก่านั้นใหญ่มากๆนะครับ ไม่มีแม้กระทั่งระบบรักษาความปลอดภัย เหมือนกับว่าเจ้าของของโกดังนั้นไม่ได้สนใจหรือใส่ใจโกดังนี้เท่าไหร่ พอคุณเอกถึงหน้าโกดัง แกก็ทำการโทรหาเจ้าของงานที่เป็นคนสั่งงานให้กับแกนะครับ เธอรับสาย หลังจากนั้นเธอก็บอกให้คุณเอกว่า ไม่ต้องเอาไปวางไว้ในโกดังขนาดใหญ่ ให้วางของทั้งหมดที่ขนมาด้วยนั้น ลงไว้ที่หน้าโกดังได้เลย จากนั้นเธอก็ทำการตัดสายไปเฉยๆครับ เหมือนกับว่า เธอจ้างให้คุณเอกมา แต่ก็ไม่ได้สนของที่แกจ้างมาขนลงไปนะครับ ในเมื่อรับค่าจ้างแล้วนั้น คุณเอกก็คิดว่าทำทำไป ก็ให้มันจบๆ กลิ่นควัน มันก็ยังลอยไม่หยุด แกก็ยกของที่อยู่หลังกระบะลงมานั้น มากองทิ้งไว้หน้าโกดัง ตามคำสั่งของคนที่จ่ายงานให้กับแกนะครับ แต่ด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวของคุณเอก อาการอยากรู้อยากเห็น ก็ทำให้คุณเอกนั้นฝ่าฝืนคำสั่งของคนที่จ่ายงาน คุณเอกตัดสินใจเปิดกล่องไม้ขนาดใหญ่ แกใช้ค้อนกระเทาะตะปูเก่าๆที่ยึดติดกับฝากล่องไม้นั้นออก กลิ่นน้ำอบพวยพุ่งออกมาจากกล่องไม้จนแสบจมูกครับ พร้อมกับกลิ่นควันธูป ที่แกสูดดมมาตลอดทาง ข้างในนั้น เป็นสิ่งที่คุณเอกจะไม่มีวันลืมตลอดชีวิต เป็นร่างครับ เป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงวัยกลางคน ลักษณะก็คือเหมือนกับว่าเธอเสียชีวิตมานานแล้ว จนหนังหุ้มติดกระดูก ใบหน้าของเธอนั้นมองไม่ออกว่าหน้าตาเธอเป็นยังไง ด้านข้างมีโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่ง ไม่น่าเชื่อว่าโทรศัพท์นั้นจะยังมีแบตเตอรี่อยู่นะครับ พอดูประวัติการสนทนาแล้วนั้น ปรากฏว่า เป็นเบอร์ของคุณเอก ปรากฏอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนั้น คุณเอกก็พอจะเดาได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แกตกใจครับ แกยืนตัวแข็งทื่อ ขาก็ก้าวไม่ออก และในจังหวะที่มองไปที่โกดังนั้น เงานั้นก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เงาที่มีลักษณะเหมือนกับผู้หญิง ยืนอยู่ตรงโกดัง แล้วก็ชี้หน้ามาที่คุณเอก ลักษณะของเงานั้นเหมือนกับที่เจอที่บ้านไม้สองชั้นเก่าๆ เธอชี้มาที่คุณเอก แล้วเธอก็ทำเหมือนกับไล่ให้คุณเอกกลับไป หลังจากนั้นคุณเอกได้สตินิดนึง แกรีบวิ่งกลับมาที่รถ แล้วก็ขับไปด้วยความเร็วสูง ของที่ขนมาก็กระจัดกระจายอยู่หน้าโกดังอย่างนั้น พอกลับมาถึงบ้าน คุณเอกนอนจับไข้อยู่หลายวัน จนเวลาผ่านไปสติแกก็เริ่มกลับมาดีขึ้น แกอยากรู้ว่าแกเจอกับอะไรกันแน่ คุณเอกก็เลยเดินทางกลับไปที่บ้านร้างหลังนั้นนะครับ แล้วก็เดินไปถามบ้านข้างๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้กันแน่ ชาวบ้านต่างๆในละแวกนั้น ก็บอกกับคุณเอกว่าเจ้าของบ้านหลังนี้นั้นเป็นผู้หญิงนะครับ เธอทำอาชีพซื้อขายของเก่า เธอมีโกดังขนาดใหญ่อยู่ในจังหวัดข้างเคียงนั่นแหละ แต่ว่าหลายปีแล้ว เธอไม่ได้กลับบ้าน จนตอนนี้ก็ไม่เห็นว่าบ้านจะเป็นยังไง คุณเอกก็เลยเล่าเรื่องที่คุณเอกเจอมาเล่าให้กับชาวบ้านฟัง หลังจากนั้นทุกคนก็มามุงกัน แล้วก็โทรเรียกตำรวจให้มาพิสูจน์หลักฐานติดตามสถานการณ์ในบ้านหลังนี้ทันที ปรากฏว่าพอตำรวจสืบสาวคดีไปแล้วนะครับ ก็พบว่าลูกน้องของเธอนะครับทำการฆ่าชิงทรัพย์เธอ แล้วก็ทำการซ่อนศพของเธอไว้ในกล่องไม้ขนาดใหญ่ ไปซ่อนไว้บนห้องใต้หลังคา ปล่อยทิ้งไว้หลายสิบปี จนคุณเอกมาเจอนี่แหละครับ คุณเอกก็เลยเป็นคนที่พบเจอศพของเธอเป็นคนแรก ทำให้คุณเอกเนี่ยสรุปได้ว่าเหมือนกับว่าเธอต้องการขอความช่วยเหลือจากใครบางคน แต่ว่าไม่สามารถติดต่อใครได้ แต่ด้วยอาชีพของเธอเองนั้นทำงานเกี่ยวกับการซื้อขายของเก่า จนมาพบกับคนขับรถอย่างคุณเอกที่ทำอาชีพเดียวกันก็คือขนของเก่า ผ่านทางโทรศัพท์มือถือที่อยู่ข้างๆเธอในกล่องไม้นั้น หลังจากนั้นนะครับ คุณเอกก็ไม่ได้รับงานขนย้ายของเก่ามาหลายปี จนตัวเองเนี่ยทำใจได้แล้ว ก็กลับมารับอาชีพนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับอาชีพของคนขนของเก่านะครับ ก็ต้องเจอกับเรื่องราวสยองขวัญที่ติดมากับของเก่าๆ ก็ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ และหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องคืนหลอน Podcast ด้วยนะครับ เจอกันในทุกวันทุกเวลา เวลา 4 โมงเย็น สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะ